กับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงมาสุขุสุขคนสู่หมองสู่บอลเนาะ พบพ่อนั่นก็พี่น้องกับซ่องพ่อน้องน้ำโซพี่น้อง กับบรรยากาศตอนเช้าๆ ดำหน้าคือเก่าพี่น้องนี่ หลังจากที่ห้าดำไป สามสี่มือพี่น้อง น้ำห้าก็ได้แห้งหมดเลยพี่น้องเลย แต่เขาห้าก็เคี้ยวพี่น้อง แต่เว้นห้าก็ขึ้น พอน้ำโศกเขาไปก่อนตะเฮงเดียวพอสาวกระตูนเพิ่งสิไปพอลูกชายเพิ่งตื่นพี่น้อง ถ้าลูกชายตื่น ตื่นแล้วก็เอาไปส่งไว้ให้ป้า ข่าวก็เคี้ยวไล่ลังเลยพี่น้องเอ้ยหากพ้นที่มันบ่ตกให้ข่าวเฮาก็สิตายบ่เลยพี่น้องเอ้ย สาวกระตุนมารีวิวให้เบิ่ง ว่ามันเคี้ยวท่านตาลีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็แล้วได้ครึ่งหนึงแล้วพี่น้อง ยังอีกครึ่งหนึงครึ่งผักปูนผักผักน้องไปพี่น้องเอ้ย หน้าบ่ค่อยมีน้ำบ่ได้ดอกพี่น้อง สาวกระตุนสิพาลงหาพอน้ำโศกแล้วสาวกระตุนก็สิไปดำหน้าเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานเนี่ยเฮาบ่ได้ดำหน้าพี่น้องเฮาโลกกาเบิดมือ โลกกาของตัวเองนะเครื่องมือพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องถ้ามันสั่นสะเทือนก็ได้ สาวกระตุนย่างพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งไปได้พี่น้อง เพราะเฮาบ่มีเวลา พอน้ำโศกก็ตื่นมากก็ไปแต่เช้าสาวกระตุนข้างหมอเขาเพิ่นก็ ลงมาแหละ บ่มีบ่มีคนเฮ็ดนะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดน้ำป่าเฮาก็ต้องดิ้นรนในจังหน่อยเฮาเฮ็ดน้ำเพิ่น มื้อนี้เฮาสิดำหอมพาย เฮาโลกาเฮาเครื่องมือแล้วเฮาก็ไปขอกาน้ำเพิ่น ผู้พี่น้องเคี้ยวขึ้นท่านตาได้พี่น้องให้เขาก็ได้ เฮาดำประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละพี่น้องนี่ หน้าตีนบ้านแต่หักเขาบ่งามพี่น้องเอ้ย นี่ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้ครับดำได้ประมาณสองมือตัวนี้นะ มันก็เลยบ่ค่อยงามปานใด ยังมีน้ำแต่ให้เดียวนี่พี่น้อง นอกนั้นแห้งหมดเลย ถ้าเกิดฝนบ่ตกลงมาเนี่ยเฮาก็แย่พี่น้องเอ้ย เพราะหญ้ามันสิเกิด หน้าเฮาก็บ่หลายปานใดดอก จักสิว่าหลายก็บ่แม่นว่าน้อยก็บ่แม่นเพราะมันสองภาคภาคนั้นนํพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังเศร้าๆอยู่เด้อพี่น้องจักแม่นจักโมงแหละ ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าๆพี่น้องกำลังสิหกโมงนี่แหละ แต่หากคลิปนี่เฮาก็สิได้เบิ่งตอนเที่ยงไปแล้วพี่น้องเพราะเฮาขึ้นจากดำนาอันนี้ก็เป็นน้องแล้วมีไฮหน้าแคมน้องพี่น้องนี่ มีหกไฮเฮาก็สิดำมื้อนี้นี่แหละพี่น้องนี่ พอน้ำสุกยังขายอยู่ทางนั้นเดี๋ยวเฮาสิพาไป มื้อนี้บ่มีหยังสิถ่ายทงให้ทงหน้าให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องหลายคนก็อยากเบิ่งแล้วก็หลายหลายคนก็รำคาญก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อบ่นะ ช่วงนี้มันหนานะพี่น้องเฮาก็ต้องมีแต่ให้ทงให้ทงหน้าในจังหน่อย มื้อนี้เฮาก็ดำหน้าให้เบิ่งเนาะพี่น้อง คนป่วยไทยนาพี่น้องเอ้ย อาการเพิ่นก็บ่ทันได้เซาดอกพี่น้องเอ้ย ก็ดีขึ้นหลังจากที่ได้กินยา เอื้อน้ำทิพย์พาซื้อยาให้กินเนาะก็ดีขึ้นหลายเติบแล้ว โอ้ยคือมาพงแจหนึ่งเนาะบาดนี้ เพิ่นขาดหน้าพี่น้องเพิ่นลงมาไทยพอเมื่อวานนะครับไปลกกาแต่เช้าๆเฮาก็เลยบ่ได้ไทย เฮาลกจนค่ำ ไปลกเอาหน้าเข้าเจ้าเฮาไปขอกาเข้าเจ้ากาเฮาบ่พอแล้วตื่นเช้ามาเพิ่นก็มาไทยไว้ในสามหลอง แล้วก็สิคาดให้ซักการ์ตูนดำไปก่อนแล้วก็สิไทยใหม่พี่น้องเอ้ย พอน้ำโซ แสงสะท้อนแน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะแสงแดดกำลังขึ้น หน้าก็ให้บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยมีน้ำแน่บ่มีน้ำแน่ ปีนมาดีกว่า เห็นว่าคาดหน้าแล้วก็เนาะพี่น้องบ่เว้าน้ำไผเลย เมื่อยก็อดเอาพี่น้องเอ้ยเพราะนานี่นาเวียก เพิ่นคาด หูล่าตาตั้งและเมื่อยก็อดเอานะพี่น้องเนาะ เบิ่งคาดหน้าพี่น้องพาเบิ่งคาดหน้าซะก่อน วิธีของชาวนา แต่ซักกระตุนก็สิไปเอาก้ามาดำนะพี่น้องเอ้ย ปินมาเลยกว่า ปินมาแน่ เดี๋ยวเราอ่ะยังเดียวยังมีเวลาได้พี่น้องเอ้ย
แต่สองก็ได้ซองให้พี่น้อง กากีบเนาะ
ขนาดใช้อันเดียวแล้วยังนาปุด
ก็มันขึ้นนี่ บอกก็มันขึ้นนะก่อจูกันไปเนี่ยมันก็มันงามเขางามไว้
ไปใส่อันเดียวมันจับถึงหยา
ยังเป็นเว้นอีกเนาะ เป็นเว้นอีกมีแต่หญ้าปัน งามมันนี่กะ เมื่อวานถ้าไปลกกาเขาเจ้ามาพี่น้อง
เพิ่นดำหน้ามาบ่เคยดำหน้ากางามเลยจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
เขาผัดวะ แม่นว่าเขาของเพิ่นก็ว่าได้เขา
ของเขางัวเขากล้วย ของเขาเจ้าไปขอเอา
เอาวันนี้เขาสิดำเบิดมือ แต่ว่ากะ
นี่ไปสมุดให้อยู่บ่
แต่ว่ากะนั้นบ่หลายปานใดเด้พี่น้อง ร้อยแปดสิบ
เจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบปลาย
คือแปดสิบนั่นแหละเกือบอยู่ เอาถ่ายไปสามให้ จึงน้ำก็เล็ดๆๆอยู่น้ำนิดหน่อยเนาะมันหมดเลยมันบ่อยากเคิง
ใช้ต้นมีน้ำก้อน
บ่ยากเปียงไว้พอดีเพื่อเขาลงมานะ ประมาณสองไห้นะ เดี๋ยวเขาใส่นะ
ถ้าแม่นว่ากล้าตัวนี้ดำบุเปลืองนี่เก้าสิบเบิดมือไปเบิดอันนี้เห็นเก้าสิบนี่ฉันนี่ก็ยังเบิดเลย
แม่น เอามาหมดแล้วบอกก่อนผู้เจ้ามาสุดอันนั้นนะ สามสิบนะหมดแล้วจุ่มสามสิบ
จอยลงมาเลยเด้อ
เนี่ยก็ยังหกสิบเลย
บ่นะท่านได้เอามานะเอาจอยเนาะ
ได้ได้มาบ่
อยู่ใช้หมูสามสิบก่อน
นี่ดำที่แท้ เออพอดี เป็นว่าที่โคตร
ที่ได้แถวหอมจะได้ไหมนะ
งามนะบ่เลยล่ะก็ก็งามสำบายนี่
อืม เก็บห้อยไปน้ำพี่น้อง
แต่ว่าห่างลายก็บ่ไหวอีก
หางไว้ก็สีบ่ได้ยังแล้ว
พอดีพอดี
เรามีครูเด้อมื้อนี้แม่มานี่
มีคู่ค้าบ่
อืม
อ๋อ พอดีอย่างการร้อยเจ็ดสิบหมดพอดีเลย
มันยามเช้า
ก็ตอนแรงหมดแล้ว
ว่าร้อยเจ็ดสิบบดยามเช้า
โอ้ก็ได้ตอนเช้าจะมื้ออื่นก็ไปเขาก็ย่านนี่แหล้ว เจ็ดร้อยแล้วก็ย่านแล้วร้อยเจ็ดสิบดับหมดมันคาบเช้าแล้ว
ทั้งมาแล้วก็ซาก็ไปลงเก็บบ่แรงเลยแล้วเว้ย เล่าสามสิบนี่
ดำหน้าสามคน
อืมข่อยเอามาแปดมัดเลย
มันบ่มีเงินจ้างพี่น้องเขาเลยดำสามคนนี่แหละ ยังคือดำเอาหอยนี่ก็ปลาคออยู่โคกใช่หรอ นี่ดำที่แท้มองนี่มองมันงามนี่ อ่ะมองนี่ก็ที่เลยจะเห็นนะ
จักแล้วก็ก็
มันปุ่มนี่คือว่า
ปกติบ่แม่นก้าเฮางามหรือมันคือที่
อืม บอก
ปกติทั้งข่อย
อ้าวคนงาน คนงานมาใส่บ้าน
เออก็เมื่อแล้วเหรอ
คนงานนี่มาซอยแต่คนงานนี่ <laughs> ตายแล้วถ้าได้ยังตาย
แปดโมงแล้ว
<laughs> เห็นให้หน้าละเมื่อยแล้วบ่
เมื่อยัง
สามเลย
ได้ช้าใหม่
สามไหน ไอ้ลามไอ้แข่อีก ลงมาอีก
แกก็ตายยากว่าดำไปสร้างหอดเพนไปสามมัด
เด้น้อยก็ไข่ใกล้ก็บ่ดำได้เนาะ
สามมัดได้
ยัง คนแหงมั่งอีก อืม
ยังมาก่อน
เป็นยังไง
ลูกหลานมาดับหน้าเว้ยเราไปจะไล่เผาก้า
มันก็จีน มันก็จีเผา
มาที่หาทั้งในทอง
มาหามาหาเราดีๆได้ช้า
หาในท้องไหนหาในท้อง
มาหาได้
หาแรงได้บ่
เจ้า
น้องมาเก็บบังห้อยกูเก็บได้ยังเลย
ใส่มาคอยกูนะว่าสิแกงมาไม่ก็เขาก็ได้สิแตกแซ่บนี่
ว่านี่ได้เก้าสิบถูกยก
แต่ว่าเราให้ไปเอาอยู่มือฮื้อนะ
อื่น
มือนี่แหละ มือเปล่าอีก
แต่ว่านี่
กากีบเด้ถิ่มนะก็แห้งกีบกว่ากาเฮาอีกกาว่าเฮางามก็ยังงามกว่า
ไก่เพื่อนน่ะกะกี้
แน่
ตัวละทิมนะกีบกูห้องห้าลกเอาแต่ละมือเหรอ
แม่น งามอีหลี เอ้า
เอาเขาพอ
ก้าวลาวลายแล้วเลือกเอาเลือกตัวงามสุดๆนะ
สิหิวมาแน่กับบ่มาไอ้หิวเนาะย่างมาน่ะนะมัดกะ
อืม
ดกมาแตหน้าไปลอยเอาไปอยู่หัน
ครอบ
หอมจะได้บ่มีปีกมั้ง
มอ
โอ้ยเป็นผู้มีปี
ครอบครัวพญายลอยอันนี้พี่น้อง พญายเผาก้าสงสัยได้เผาก็ได้เบิ่งแต่ก้าแล้ว
ป่านนี้ก็สิย่านปีบ่เด้
ไปบ่ได้
โอ้ยตามปีแล้วมันก็แลจนเปลือก
คือไปไทยนี่มีแต่นะ มีแต่เอียนสามสี่ตัว
เฮียน
สามปูมือนี่ มันขึ้นมาอยู่แท่นเนาะให้นี่ก็มีให้นี่ก็มีเอียนนะแม่นก็บ่เอา
บ่เอาแล้วคนบ่กินเอียนเลย
น้อยๆนะกินซีอิ่มเนาะพี่น้องตัวสามปูมือนี่โอ้ยพี่กี่เดือนใหญ่นี่ พระจีจะเอาไปยังเนาะ
เขาแล้วให้นี่เขาจะขึ้นกินข้าวแล้วเขาเขาจะไปซ้ำให้ลูกดำแล้วคาดเอาเองเขาอ่ะ ไทยเขาก็ไทยไปให้เขาแห้งเลย
แต่บักเชียงเหนียงแล้วแล้วแต่บักเชียงเหนียงบ่ได้ยาก
บ่ได้ยากนะเนาะเสียงเมียงเนาะ
หาใกล้หาไว้โลด นี่บ่บักเชียงเหนียงมันบ่ยาก
โอ้ลานทราย มันนี่คือใส่ชุดแบบนี้บ่นี่
แล่นว่าก้อนบ่อยเผา งัวเบิ่งว่าจะมันออกไปกินเขาเขา
ใส่สูตรแบบเออแลนมาเห็น ใช้บักห้อยนะ
บ่มี
เดี๋ยวว่าเผาหัวน้ำพญายลอย
แน่ผมมักน้อยๆนึงก็จะ
พญายลอยว่ากินก้าบ่จีดอก
ไก่ดอกมีเครื่องสดอยู่
แต่โอ้ยแก่หมดแล้ว
อ้าวแก้มึงแล้ว
แก้ออก
คือว่าแล้วดำหน้านั้นสิมีหยังเนาะว่าเขาก็ผูกหมดเลยเนาะไปก็ดำหมดเลยไปสิฟอย
แล่นงัวน้อยงัวยังเล่านะ
ดำไม่ได้กับตักเลยนะแล้วแล้วแม่
งัวซะอีพร้อมแล้ว
ไปขึ้นวะนี่ แกะเฮ้ยกินข้าว
แปดโมง
ยังเพิ่นได้ย่อยอยู่
โอ้ยจะได้ย่อยบ่ อ๋อย่อยแล้ว อ๋อย่อยเลยได้ทั้งนั้น
มา
ใช้ป่าเขาจะพกกล้องพ่อแม่
เอ้ย
ย่อยแล้วเพิ่นได้สองมัดนะ <laughs> ลานทรายพี่น้อง มาประมาณแปด เจ็ดโมงปลายนี่ย่อยแล้วแปดโมงนะคือย่อยไว้เด้
มันก็เบิดกะมัดหนึงก็ย่อยไว้อาหารนี่
จอดำก็พอออกมามันละลายเลยแป๊บเดียวบ่จัก
เออแม่นแล้วนะ
จ้าเลย
ยังอีกสอง ครั้งนี้ยังอีกสองให้ ลงมากับประมาณ สิบโมงก็แล้วจะดอก